ปลาวาฬเฝ้าหน้าบ้านเนี่ยให้พ่อกับแม่แล้ว เปิดร้านขายของแล้วปลาวาฬเฝ้าหน้าร้านแล้วนี่ ปลาวาฬเฝ้าหน้าร้านแล้วครับ ขายของครับ ปลาวาฬไม่หนีแล้วครับปลาวาฬเฝ้าหน้าร้านแล้วครับ ลูกค้าจะซื้ออะไรครับ ถามลูกค้าหน่อยสิ ลูกค้ามาซื้อของแล้วถามลูกค้าก่อนเร็ว ถามลูกค้าหน่อยลูกค้ามาซื้อของเร็วไป ถามลูกค้าสิลูกค้ามาหรือยัง ปลาวาฬถามลูกค้าหรือยังเฝ้าหน้าร้านแล้วเรียกลูกค้าเข้าร้านเร็วเรียกลูกค้าเข้าร้านเร็วลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้ว ลูกค้ามาแล้วถามดิ ถามก่อนลูกค้ามาแล้ว
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
ถามลูกค้าก่อนเร็ว
ไป ไม่มีหรอกทำไมกินอะไร
ลูกค้าเข้าร้านหรือเปล่า เรียกลูกค้าเข้าร้านเลย ปลาวาฬ เข้าบ้านมาเข้าบ้านเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยเฝ้าร้านเร็วเฝ้าร้านเด้อ มาเฝ้าร้านเด้อเฝ้าร้านเด้อ มาเฝ้าร้านขายของเร็วไปนั่งไปนั่ง นั่งหน้าประตูไปนั่งหน้าประตูเด้อ มานั่งหน้าประตูขายของเร็ว ปลาวาฬจะเฝ้าร้านแล้วครับปลาวาฬเฝ้าร้านขายของแล้วครับ โอ้ใครกดไลค์กดติดตามน้องปลาวาฬเลยเด้อ นี่กดติดตามให้ปลาวาฬได้ถึง1,000 คนเด้อจะได้เงินกินขนมเด้อปลาวาฬครับ ผมชื่อปลาวาฬครับ ปลาวาฬเฝ้าร้านขายของนั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงโอ้เก่งมากเลยนั่งลง นั่งลงนะเดี๋ยวจับมือหน่อยได้ไหม จับมือหน่อยครับเอามือนี้ครั้งหนึ่งครับจับครั้งหนึ่งจับอีกครั้งหนึ่งมาขอมืออีกครั้งหนึ่งขอมือหน่อยปลาวาฬขอมือหน่อยเร็ว ครับจับมือครับโอ้เก่งมาก มืออีกครั้งหนึ่งมืออีกครั้งหนึ่งจับมืออีกครั้งหนึ่งมา ขออีกครั้งหนึ่งมาจับมือก่อนเร็ว มาขออีกครั้งหนึ่งครับโอ้เก่ง ปลาวาฬครับปลาวาฬนั่งแล้วครับ